D-LINK by King I.T. ฮะ จัดกิจกรรมผีไม่มีน้ำ วันนี้อีกหนึ่งท่านนะครับ ชื่อว่าน้องมะลิ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ เรามีเวลาจำกัดเข้าใจกติกาเรียบร้อยแล้วเนาะ
ค่ะ
สิบนาทีสิบนาที ถ้าเอ่อเวลาถึงเจ็ดนาทีแล้วเนี่ย คุณมะลิจะได้ยินเสียงนี้ อ่า ได้ยินใช่ไหมฮะ
ค่ะ
ถ้าได้ยินเสียงเนี้ยนั่นคือใกล้จะหมดเวลาต้องรีบสรุปนะ
ค่ะ
นะฮะแต่ว่าถ้าเกินสิบนาทีเนี่ย ตัดคะแนนนะฮะ
ค่ะ
โอเค พร้อมไหมครับ
พร้อมค่ะ
และวันนี้คุณมะลิจะมาเล่าเรื่องที่มีชื่อเรื่องว่า กองทัพผี
ค่ะ
ถ้าพร้อมแล้ว เชิญครับ
ค่ะเอ่อเรื่องนี้นะคะเป็นเรื่องที่หนูเจอเองกับตัวนะคะ